สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 22 มีนาคม กลับมาเจอทีเด็ด ตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 3 EP 3 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 ฮอลแลนด์ กับสกอตแลนด์ นะ ห้ามพลาดในประการทั้งปวงครับ ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคปฮอลแลนด์กับสกอตแลนด์ ศึกเกมกระชับมิตรทีมชาติ แข่งขันกันตอน 2:45 สนนราคาให้ฮอลแลนด์เป็นต่อที่ลูกควบ-5 ฮอลแลนด์และก็สกอตแลนด์ ถ้าเราพูดถึงชื่อชั้นทีม ชื่อชั้นตัวผู้เล่น แน่นอนครับฮอลแลนด์ดูเหนือกว่าใหญ่กว่าสกอตแลนด์ เรียกว่าเห็นได้ชัดเจนอะ แต่อะไรก็ตามครับก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้น ทางฮอลแลนด์เองก็มีการ เรียกขุมกำลังมาไม่ถึงกับเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ มีการดึงผู้เล่นหน้าใหม่มาหลากหลายตัวมาทดสอบทีม มีแกนหลักมาลายค้ำทีมอยู่ อย่างหน้าเป้า วันนี้ก็จะใช้ วาลเวกฮอร์ส นะ คุ้นไหมตัวนี้ที่เคยมาอยู่กับแมนยูพักหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ถือว่าค่อนข้างจะมี เขาเรียกอะไรสปิริตให้กับทีมแมนยูค่อนข้างมากนะ แต่สุดท้าย แมนยูก็ปล่อยตัวพวกเขากลับไปนะ ก็ถือว่า น่าเสียดายอยู่เหมือนกัน แต่ก็อย่างว่านะครับวาลเวกฮอร์สก็ เป็นกองหน้าสูงใหญ่นะ แต่ผลงานที่มาอยู่กับแมนยูต้องยอมรับว่าเรื่องการทำประตูนั้นไม่ดี แต่ว่าการพักบอลในแดนหน้า การทำโอกาสให้เพื่อนเล่นต่อนั้นค่อนข้างดี ก็เรียกว่าถ้าเทียบกับ ฮาแลนด์เนี่ย สูงใหญ่เหมือนกันเลย แต่ว่าฮาแลนด์เนี่ยจะทำประตูได้ด้วย แต่ว่าวิเคราะห์ทำประตูได้น้อยไปหน่อยนะ แต่ไม่รู้ว่าในส่วนของเกมทีมชาติเนี่ย เขาจะโชว์ฟอร์มได้ คนละเรื่องกับระดับสโมสร หรือว่าคนละเรื่องกับที่เล่นกับแมนยูหรือเปล่า ก็ว่ากันไป แต่ว่าวันนี้ฮอลแลนด์ถือว่า rotation ทีมมามาก พอสมควรเลย ก็อย่างว่าครับมันเกมกระชับมิตรอ่ะ มันไม่ได้แบบมีความตึงเครียดอะไรมากมายแล้วนักเตะส่วนใหญ่ ก็มีภารกิจสำคัญกับสโมสรนะ คงไม่มีใครกล้าทุ่มเท ถึงขั้นเสี่ยงบาดเจ็บหรอก ในขณะที่สกอตแลนด์เองก็ดูจะจริงจังกับเกมนี้นะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นการอุ่นเครื่องกับทีมใหญ่อะ มันก็เรียกความมั่นใจได้ถ้าทำผลงานได้ดีมันก็เรียกศรัทธาคืนจากแฟนบอลได้ถ้าทำผลงานได้ดี เพราะว่าก่อนเกมนี้สกอตแลนด์ก็มีผลงานที่ drop ลงไป แต่โดยขุมกำลังของพวกเขาเนี่ยถือว่ามีชื่อชั้นทีมที่ เรียกว่าชื่อชั้นตัวผู้เล่นที่โอเคเลย นะและที่เรียกว่าวันนี้ก็เกือบจะเต็มทัพนะ ถ้าเปอร์เซ็นต์ก็มองสัก 85% นะตัวอื่นตัวใหม่ตัวนู่นตัวนี้มาบ้างก็แล้วแต่นะครับ นี่คือฮอลแลนด์กับสกอตแลนด์ สังเกตไหมว่าวันนี้ฮอลแลนด์ต่อราคาลูกควบ อันนี้ถือว่าไม่ได้แพงนะ และลูกควบ-5ด้วย ปกตินะถ้าเจอกันในสถานการณ์จริงๆจังๆนะ ผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะมีลูกครึ่งขาว ลูกครึ่ง-10ไม่มีทางจะลูกควบ-5ได้อย่างแน่นอน ยากมากที่ฮอลแลนด์ลงเล่นในบ้านเจอทีมระดับสกอตแลนด์แล้วจะต่อแบบลูกควบ-5เม็ด2มากินเต็มคำไม่โดนน้ำเนี่ยเจ้าไม่กล้าจ่ายหรอกแต่วันนี้เจ้ากล้าจ่าย ราคาลูกควบ-5แสดงว่าเจ้าก็มองว่าโอกาสที่ฮอลแลนด์จะทะลุเม็ด2หรือยิงขาดลอยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ส่วนข้อมูลอื่นๆเดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูกันนะครับ เริ่มต้นที่ผลงานก่อนเลยผลงาน 5เกมหลังสุดก่อนมาลงเล่นเกมนี้ก็จะเห็นว่าฮอลแลนด์ทำผลงานได้ดีฟอร์มการเล่นที่ดี แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเกมอย่างเป็นทางการ เป็นเกมตอนคัดยูโรเป็นเกมที่เนื้อเน้นเน้นเล่นจริงจังแกนหลักใช้ทัพชุดใหญ่ไฟกระพริบ ผลงานดีตามชื่อชั้นทีมเกรดบอลครับชนะ4แพ้1การลงทุนก็มีกำไรในระดับหนึ่งนะกำไร2เกมครึ่งขาดทุน2เกม ก็ยังอุตส่าห์ยืนแดนบวก นะครับไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับที่จะกำไรไม่ค่อยมากมายนะเพราะว่า ฮอลแลนด์ต่อแพง สังเกตไหมครับอย่างที่ผมบอก ฮอลแลนด์เจอยูโรต้านี่ต่อ4ลูกครึ่งควบ5ลูกเอาง่ายๆ ฮอลแลนด์เปิดบ้านเจอไอร์แลนด์ต่อลูกครึ่งครับ ขนาดเจอไอร์แลนด์ต่อลูกครึ่งเจอสกอตแลนด์ถ้าเอาจริงๆนะ นู่นเนี่ยเผลอๆจะลูกครึ่งควบ2ด้วยซ้ำนะลูกครึ่งต้องมียืนพื้น นะครับ ก็ถือว่าแพงต่อแพงต่อแพงจริงๆแต่นี่คือภาพรวม ผมจะบอกว่าอะไรผมจะบอกว่า ไอ้ผลงานตรงเนี้ยที่เห็นเนี่ยกับการลงทุนที่เห็นตรงเนี้ย จะพูดว่ามันคือทีมชุดนี้มันก็พูดได้ไม่เต็มปากอย่างที่บอกว่ามัน rotation ทีมมา ส่วนสกอตแลนด์อันนี้อาจจะพูดได้ในระดับหนึ่ง ก่อนที่จะมาเจอเกมนี้ผลงาน5เกมหลังไม่ดีเลยเห็นไหม เสมอ2แพ้3นะเสมอ2แพ้3แต่อย่างน้อยที่สุด2เกมหลังเนี่ย ก็สู้กับจอร์เจียได้ดี นะจอร์เจียเนี่ยเมื่อคืนก็เอาชนะลักเซมเบิร์ก นะตัวแรกของบอลโอเคเลยโดนซะแล้วนะบอลโอเคให้ลองลักเซมเบิร์ก จอร์เจียกดไป 2-0 ผ่านเข้ารอบไปรอชิงละ รอชิงแล้วสำหรับจอร์เจีย นะรอชิงเป็นแชมป์สาย ก็ถือว่าแข็งในระดับหนึ่งโดยเฉพาะการลงเล่นในบ้าน แต่สกอตแลนด์ยังเสมอได้และที่สำคัญอีกเกมหนึ่งคือการยันเสมอนอร์เวย์ 3-3 นะนอร์เวย์ 3-3 ทำให้นอร์เวย์ของฮาแลนด์ ไม่ได้ไปยูโรนะ อย่างนั้นเลย ก็ วันนี้ทัพของสกอตแลนด์ก็จะใช้ขุมกำลังแกนหลักๆที่ดูดีขึ้นใน2เกมหลังนั่นแหละ นะมาเล่นในเกมนี้ ส่วนผลงานถ้ามองกันต้องบอกมาตามตรงว่าไม่ดีเลยไม่ดีเลยไม่ชนะเลยอ่ะ การลงทุนนี่โคตรแย่เลยเพราะว่าขาดทุกเกมขาดทุกเกม นะครับส่วนการเจอกัน ใน5เกมหลังสุดฮอลแลนด์ดูดีกว่าชนะ4ครั้งเสมอ1ครั้ง แต่3ครั้งหลังถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่า ฮอลแลนด์เอาชนะสกอตแลนด์ได้ ด้วยสกอร์ที่ไม่ขาดลอย แต่บางท่านอาจจะย้อนแย้งว่าเอ้ยก็เป็นฮอลแลนด์ออกมาเยือน2เกม ขนาดออกมาเยือนยังชนะเลย 1-0 1-0 นะวันนี้เล่นในบ้านน่าจะมากกว่าไหมแต่นั่นคือ ชุดใหญ่นะแต่วันนี้ชุดสำรองก็ต้องตึกตองกันให้ดี นะครับล่าสุดที่เจอการอุ่นเครื่องแบบนี้เลยเสมอกัน 2-2 นะครับ เพราะนั้นในข้อมูลพื้นฐานก็มีความก้ำกึ่งอยู่เหมือนกันเมื่อไปเจอกับราคาลูกควบไง นะเอาข้อมูลตัวเนี้ยไปเทียบกับราคาลูกควบก้ำกึ่งเลยก้ำกึ่งทันที เอาละนี่คือข้อมูลพื้นฐานรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบ่งหาม เอาไว้ช่วยประกอบการตัดสินใจ ตัวพูตัวแฮนดิแคปวันนี้เจ้าทั้ง5รายผ่านราคาพูปรากฏว่า พวกเขาเจ้าทั้ง5ราย รู้สึกว่าจะเชื่อใจในช่องเสมอนะ เพราะว่าเป็นช่องเดียวที่ปรับราคาลดลงเป็นเสียงข้างมาก4-1นะเลือกช่องเสมอ ช่องเจ้าบ้านฮอลแลนด์ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย5รายครบถ้วน ช่องสกอตแลนด์ขึ้น3ลง2เพราะนั้นหลักๆพูมันยืนอยู่กับโอกาสเสมอ แฮนดิแคปลูกควบของฮอลแลนด์เจ้าก็ไม่เชื่อใจบอลต่อฮอลแลนด์นะ ไอ้ลูกควบลมผ้าของฮอลแลนด์เนี่ยเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้น5รายครบถ้วนเลย ไม่คิดและไม่กลัวว่าฮอลแลนด์จะยิงขาดได้ในเกมเนี้ย แต่ในขณะเดียวกันบอลรองสกอตแลนด์กลับมีการปรับราคาลง4-1เชื่อใจบอลรองสกอตแลนด์มากกว่า เพราะนั้นเมื่อพูเลือกโอกาสเสมอแฮนดิแคปเลือกโอกาสบอลรองและรองในราคาลูกควบ นะและบวกกับข้อมูลพื้นฐาน นะอย่างที่กล่าวมาโดยเฉพาะเรื่องการจัดทัพจัดทีมในเกมนี้และมันเป็นเกมอุ่นเครื่อง ทรงนี้ บอลโอเควัดดวงวัดใจ นะจากข้อมูลจากทั้งหมดที่มี นะเลือกที่จะสวนรองสกอตแลนด์ นะลองในราคาลูกควบลงผ้านี่แหละ เมื่อเจ้ามันไม่กลัวจ่ายเต็มทางฝั่งฮอลแลนด์ก็สวนรองสกอตแลนด์สิครับรออะไร นะรองสกอตแลนด์เป็นตัวเน้น10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่1ใน EP 1ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้เป็นเกมกระชับมิตรนะครับรองสกอตแลนด์ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 2 EP 3รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆ